สบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนมองสบอนจ้าเอา
สบายดีจ้าปลาลุงวันนี้มาผัดผักกันจ้า
ผัดผักอะไรบ้างคะ มีอะไร
มีถั่วลันเตาจ้า
โอเค
แล้วก็แครอทค่ะ
มักกะโรนี
มักกะโรนีค่ะ คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ
แห้งๆไฟแห้ง เดี๋ยวเปิดเพิ่มไฟอีกหน่อยนึงค่ะ รอไฟที่
กันนะคะ เครื่องจะได้สุกเร็วๆค่ะ
คนเครื่องไม่สุกค่ะ
<laughs>
โอ้ยผู้ขาเนาะ
ใส่ ซอสพริกค่ะ
ก็สิบอกได้เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวก็ทั้ง
แล้วก็คนๆให้เข้ากันอีกรอบนะคะ
<coughs> มาสิปรุงไปสิ นี่ปรุงใส่ผงนัวค่ะ ผงนัวลงไปนิดนึงลืม
ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ รสดีค่ะ คนๆไปก่อนนะคะ
ก่อนจ้า วันนี้มาผัดผักเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ผัดอะไรน้องผล
ผัดผักค่ะ มีถั่วลันเตาแล้วก็แครอทแล้วก็มักกะโรนีค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปด้วยนะคะ
เอาค่ะ ให้น้องผลซีมก่อนค่ะน้องผลซีม
เดี๋ยวน้องฝน
ปรุงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า <coughs> น้องผลถ่ายคลิปผิดทางค่ะพี่น้องจ๋าถ่ายทั้ง สุกเลยพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สเรียบร้อย จ้ะพี่น้องจ๋า ผัดหมู สามชั้นใส่ผัก ผักอะไรน้องผล ใส่
ถั่วลันเตาแล้วก็แครอทแล้วก็มักกะโรนีค่ะ
ถั่วลันเตาแล้วก็แครอทมักกะโรนีค่ะ ถั่วลันเตา แครอทมักกะโรนีใส่หมูสามชั้นแท้จริงแน่ๆนอนนะคะอันนี้ค่ะ อันนี้หมูสามชั้นที่แท้จริงแล้วก็แน่นอนค่ะ วันก่อนนู้นนะสองสามวันที่ผ่านมาเราผัดใส่ ใส่อะไรน้องผลใส่ไข่เนาะวันนี้ใส่หมูสามชั้นตัวจริงเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาค่ะน่ากินไหมคะ น่าอร่อยไหมคะโอ้ยร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนมากๆเลย เก็บหมูใส่ช่องฟิตไว้เลย วันนี้เราผัดผักให้พ่อใหญ่เหมือนเดิมค่ะ พ่อใหญ่ ต้องกินผักช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าหมูพ่อใหญ่ไม่ค่อยกินนะพ่อใหญ่เคี่ยวออกค่ะ พ่อใหญ่เขากินแต่ผักนะคะ หมูนี่เคี่ยวออกแพรวากินกับน้องผลหมู น้อยก็ได้ค่ะน้อยก็ได้ จะมากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อน่ากินบ่คะนี่ น่ากินไหมคะ ผัดถั่วลันเตาใส่ แครอทใส่มักกะโรนีนะคะเนาะ ใส่อะไรนี่มักกะโรนีไม่ใช่มักกะโรนีสิอะไร ดอกเขียวๆอะไรนะบรอกโคลีโอ้ยเนาะเบ้าพิษมักกะโรนีมาตนานบรอกโคลีนะเนาะบรอกโคลีนะ มักกะโรนีพะนะใส่บรอกโคลี ก็เป็นผัดผักนั่นแหละเนาะ น่ากินบ่ค่ะมากินน้ำแพรวานะเบาอันมักกะโรนีตั้งแต่นานเลยกันน้องฝนน้องฝนฝ่าเบาพี่น้องจ๋าบรอกโคลีค่ะไม่ใช่มักกะโรนี ใส่บรอกโคลีค่ะ น้องฝนฝ่าเอิดเนี่ยมักกะโรนีนะ จากคลิปนี้ก็ยังได้ได้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มีใส่ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะ เขามาเดี๋ยวก็ถามแพรวาจะเด้อได้แพรวากลับไปหาเบิดทุกคนจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะ เดี๋ยวแพรวากลับไปหาเบิดทุกคนโซนนี้ก็สิไปสาแน่เด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่เพิ่นบ่มีแห้งเด้อจ้า แต่ว่าผู้ใดมาใต้คลิปแพรวาให้ไปก่อนเด้อค่ะ ถ้าคนใดที่ว่าเด้งมาแบบว่านี่ก็ ก็ไปตามคิวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมาแพรวาให้ไปเบิดกะ มาหนึ่งแพรวาหอยให้กลับขึ้นหลายบอกตรงๆเลยค่ะ นะคะ บอกตรงๆเลยค่ะ มา มารวยใจจ้าแพรวาก็สิไปให้รวยใจค่ะ ไปรวยใจแถมขนมข้าวต้มติดไม้ติดมือไปให้เบิดทุกคนจ้า คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ